ปกปักรักษาพี่น้องทหารหารที่อยู่ชายแดนให้ปลอดภัย และทำศึกมีชัยชนะเหนือข้าศึกในทุกๆสมรภูมิด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
โดยยุทธ
เห็นไหมเห็นกันไหม
วิธ
ไหนหนังไหมี
สมเด็จพระ นเรศวร
ขบวนเรือมีอยู่สามคน
สักแก้ว ชะ ผ่องแผ้วพบชะสุขสงบ
ใช่ใช่
เรา สมัย
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไร นู่นทหารตกลง
อา ริย
ทหารตกลงอยู่มาแล้วทหารตกลงมาแล้ว
ธรรม อำไพ เถลิงชัย นิรัน
ไม่มีไม่มีเขาไม่ยิงกันแล้ว
ด ร
เหตุการณ์ในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับ ในคราที่พระองค์ท่านครับทรงไปปราบนะครับกำราบนะครับผู้เนรคุณและผู้ทุรยศนะครับซึ่งพระองค์ท่านทรงให้ความเมตตาแต่ไม่ได้รับความนะครับสนองตอบด้วยดีกลับมาครับพระองค์ท่านจึงนะครับจัดการสิ่งนี้นะครับให้สูญสิ้นไปนะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกองทัพสมเด็จพระ
มนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อ๋อนี่ทับอะไรเนี่ย นี่ทับน้ำมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้คนเต็มเรือเลย
อิติจิตตังเอหิเทวตาหิ จะมหาเตโช นะระปูชิโต โสระโส ปัจจยาทิปติ นะเรโส จะมหาราชา เมตตา อะกะโรยัง มหาราพัง สทาโสถีภวันตุเม ทุกสรรพเสียงที่เล้าระทึก ทุกความกึกก้องที่กำมนาดดินฟ้า ทุกห้วงเวลา
ไม่ต้องอุดลูก มันไม่มีระเบิด
ของกระแสเสียง แห่งพระคาถา ผู้ใด กล่าวพระคาถา ผู้ใด กำลังบูชาดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ และผู้ใด กำลังปลุกชีวิต ที่สิงสถิตอยู่ในแผ่นดินนี้ ให้ลุกฟื้นคืนชีพขึ้นมา